สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคนะครับในการยืดกล้ามเนื้อเพื่อคลายจุดเจ็บที่สะโพกนะครับให้กับเพื่อนๆเราชาวหมอนวดที่อยู่ทั่วโลกเลยนะครับ จุดเจ็บของสะโพกนะครับก็คือจุดเจ็บบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวให้คนไข้นอนตะแคงนะครับ จุดเจ็บของสะโพกเนี่ยจะเจ็บเป็นจุดเจ็บของสัญญาณหนึ่งนั่นเองนะครับบริเวณนี้เนี่ย หลายๆคนที่มีอาการจุดเจ็บบางคนแตะไม่ได้เลยนะครับพอแตะแล้วจะมีอาการเจ็บทันทีซึ่งถ้ามีอาการเจ็บแบบนี้เนี่ยอยากให้แนะนำให้หมอนวดทำการยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับแล้วค่อยมากดอาการเจ็บจะลดลงไปมากทีเดียวนะครับ วิธีการยืดนะครับเรามาดูกันท่าเตรียมนะครับเราจะให้คนไข้นอนหงาย นี่คือท่าเตรียมนะครับให้คนไข้นอนหงาย นะครับแล้วตั้งเข่าข้างที่เจ็บขึ้นตั้งเข่าข้างที่เจ็บขึ้นนะครับค่อมขาอีกด้านหนึ่ง นะครับในการค่อมขานั้นให้อยู่เหนือเข่าเสมอนะครับเพราะเราจะได้กล้ามเนื้อตรงนี้พอดีนะครับเสร็จแล้วให้หมอนวดเนี่ยเหยียบขาด้วยเท้าของหมอเหยียบขาของคนไข้ด้วยเท้าของหมอนวดนะครับ แล้วก็ผลักขาคนไข้ นะครับผลักขาคนไข้ การผลักขาของคนไข้นี่สำคัญนะครับถ้าเราผลักแล้วต้องถามคนไข้ด้วยว่า มีการเจ็บยืดตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับโดยการที่ให้คนไข้เนี่ย ใช้แรงต้านที่ดึงกลับมานะครับให้คนไข้เนี่ยยกขากลับมาเราเป็นฝ่ายกดลงไปสู้กัน นะครับถ้าเรากดไม่ได้องศาสมมตินะครับเรากดไม่ได้องศาแบบนี้นะครับคนไข้เอายืดต้านนะครับ ต้านขึ้นมานะครับให้ต้านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ลงจุดเจ็บ นะครับจะไม่ลงจุดเจ็บนะครับวิธีการทำนะครับให้ก้นให้ให้โถมโตไปเล็กน้อยนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วให้คนใกล้ไข้เนี่ยกั้นหายใจไว้นะครับกั้นหายใจหายใจลึกๆแล้วกั้นหายใจไว้นับในใจหนึ่งถึงสิบนะครับโดยการยกขึ้นมาสู้กันยกขึ้นมาลักษณะนี้นะครับหมอนวดต้านลงไป นะครับแล้วถามคนไข้ได้ว่าถึงจุดเจ็บบริเวณที่ที่ต้องการจะยืดกล้ามเนื้อมัดนี้หรือเปล่านะครับอ้าว นะครับนับในใจหนึ่งถึงสิบนะครับ โดนจุดกล้ามเนื้อที่ต้องการยืดไหมครับโดนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้องศาก็จะไม่โดน นะครับต้องทำถึงจุดที่ได้องศาถึงจะโดนนะครับอันนี้ให้ยืดประมาณสิบครั้งนะครับโดยการหนึ่งกั้นลมหายใจไว้ให้ลึกที่สุดแล้วกั้นไว้นะครับหายใจให้ลึกที่สุดแล้วกั้นไว้นะครับพร้อมกับกดองศาที่ได้แล้วก็ให้คนไข้พยายามเอาเอาผลักขาขึ้นมาให้หมอนวดต้านไว้นะครับให้ทำสิบครั้ง นะครับแล้วเราก็มากดใหม่ครั้งหนึ่งอาการที่กดตรงเจ็บจุดนี้จะเบาลงอย่างมากเลยทีเดียว นะครับวิธีที่สองนะครับถ้ากรณีของเอ่อถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็หมอนวดมีอาการเจ็บนะครับเราจะสามารถยืดกล้ามเนื้อนะครับเอาลุกขึ้นนั่งนะครับเดี๋ยวทำตามอาจารย์นะครับเราจะสามารถทำได้ด้วยวิธีนี้นะครับ โดยการนั่ง นะครับ เอาข้างที่เจ็บขึ้นมาค่อมขาข้างหนึ่ง นะครับ ให้เอามือผลักไว้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มาสูงๆนะครับ แล้วก็ ให้หายใจลึกๆ แล้วกั้นหายใจไว้พร้อมกับดันเข่าลงไปข้างล่าง นะครับ มือข้างนี้ต้านเอาไว้ นะครับ มาทางนี้ก่อนนะครับ อ้าว หายใจลึกๆ แล้วดันกลับไปนะครับ มันจะไปลงที่จุดเจ็บพอดีนะครับ ทำองศาให้ได้นะครับ ถ้าองศาได้จะลงที่จุดเจ็บพอดี นะครับ ทำอย่างนี้สิบครั้งเช่นเดียวกัน อาการเจ็บที่สัญญาณหนึ่งก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมเป็นขาข้างนี้ นะครับ เป็นขาข้างนี้ เรานะครับจะทำการดูนะครับ เอาขาข้างที่เป็นยื่นออกไป นะครับ เอาส้นเท้าอีกข้างหนึ่งมาวางจุดสัญญาณที่หนึ่งหรือจุดเจ็บที่เราต้องการจะกด นะครับ ทิ้งขาลงไปนะครับ ทิ้งก้นลงไปเพื่อให้ก้นเนี่ยไปทับจุดสัญญาณที่เจ็บพอดี นะครับ สามารถกดทิ้งไว้เท่าที่ต้องการนะครับ อาจจะสักยี่สิบวินาทีเลยก็ได้ นะครับ ยี่สิบวินาทีเลยก็ได้ ทำซ้ำ นะครับ ทำซ้ำ นะครับ ในท่านี้เนี่ย กรณีถ้าหมอนวดอยู่คนเดียวหรือ หรือแนะนำให้คนไข้กลับไปทำที่บ้านนะครับ ก็จะได้ผลดีทีเดียวนะครับ ฝึกให้ชำนาญก่อนค่อยนำไปใช้จริงนะครับ ครับ สวัสดีครับ